อุ้ยแหนงเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะวันนี้สามประเดชจะพาพี่พาน้องลงมาหักเอาแหนงหน่อไม้ส่งให้ลูกค้าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็อยู่ป่าไผ่แล้วเนาะค่ะตอนนี้วันนี้มาสวยค่ะวันนี้นอนเดึกค่ะพี่น้องเพราะว่าสามประเดชก็ได้แพ็คสะเดาส่งให้ลูกค้าเนาะค่ะเพราะว่าจะได้ไปส่งให้เพิ่นพร้อมกันกับหน่อไม้ค่ะก็บ่เว้าหลายค่ะพี่น้องไปลุ้นไปส้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้สามประเดชนำนี้เด้อค่ะ ตามไปเลยจ้า นี่ค่ะกอแหลกค่ะพี่น้อง ลืมเอาไม้มาค่ะ ฟาด แหนงค่ะอวบๆงามๆเลยจ้ะนี่ แหนงนี่บ่ทันยาวปานใดค่ะ มีเห็ดนำจ้ะนี่ หักกองไว้คือเก่าแล้วค่ะ อุ้ยงามคักค่ะ นี่เนาะจ้ะ นี่มันหน่อยเกินไปค่ะหักถิ่มเนาะจ้ะนี่ หน่อยเกินไปค่ะ ถมไว้ค่ะ ถมไว้คือเก่าเนาะจ้ะ อุ้ยแหนงนี่อวบๆค่ะ สามแหนงนี่มันหน่อยเกินไปค่ะกินบ่ได้มันจะแข็งเนาะค่ะ โอ้นี่ค่ะ เฟื่องมักติดมานำจ้ะ อืม แหนงงามค่ะจ้า อันนี้ยังสั่นอยู่ค่ะรอยเพิ่นยาวเนาะจ้ะ อีกสองมือค่ะพี่น้องหักไม้คือเก่าค่ะ แต่ว่ากะ ได้บ่หลายค่ะ เพราะว่าถ้าหักแหนงที่มันอวบๆไปแล้วเฮาแต่งแล้วก็รอประมาณเป็นอาทิตย์ค่ะ ค่อยได้ หักอีกจ้ะ หักค่ะ มีดก็บ่ค่อยคมปานใดค่ะพี่น้องรอบนี้ บ่ได้รับคม มีดมันอันนี้หรอค่ะ นี่ค่ะ มีด น็อตมันหลุดออกแล้วจ้ะ อุ๊ย นี่ค่ะ เห็นกันบ่เนาะ งามจ้ะ กองไว้เนาะค่ะ พี่น้อง แดดมันสะท้อนเนาะค่ะ มัน เป็นจั่งใดดอก เหนียงขาวๆจ้ะนี่ อุ้ยเหนียงงามงาม ขาวคักจ้ะนี่ อันนี้บ่ทันยาวค่ะ ปิดไว้ค่ะพี่น้อง ก็มาคือเก่าค่ะ ยังซุ่มอยู่เลยค่ะนี่ แหนงนี่บ่ผ่านค่ะ แหนงนี่น้อยเกินไปบ่เอาจ้ะ ทันยาวอยู่ค่ะนี่ ยาวบ่ทันแห้งจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกอข้างๆกัน เก็บจะคู่เลยค่ะ มันจะมักมีเฟืองติดมานำเนาะจ้ะนี่ อืม ขึ้นเบียดกันเลยจ้ะนี่ ยาวบ่ทันเลยค่ะ แหนงนี่ค่ะเกิดอยู่ในใน กลางกอเลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะ แหนงงามงาม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ข้างๆกันค่ะพี่น้อง เลือกเอาต้นแหนงยาวๆเนาะค่ะ สวนสนามก็เลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ฟังทาง บ่ทันยาวปานใดจ้ะพี่น้อง ความยาวบ่ทันได้ค่ะ อีไปคือเก่าละจ้า อืมแหนงงามๆจ้ะ ว้าว หักแล้วตัวนี้ แหนงนิดหน่อยนะคะกำลังโผล่ แมงพวกนี้มันหน่อยเกินไปค่ะกินบ่ได้เอาถิ่มเนาะค่ะ ก้อนนี้แต่งบ่ทันแล้วอยู่จ้ะนี่แต่งกิ่งบ่ทันนี่ค่ะถ้ามาแต่งก็เอาม้วนนี่ค่ะออกให้เบิดค่ะ อาศัยไว้เพิ่นขึ้นแหนงอวบๆนี่จ้ะ แหนงกำลังขึ้นอีก อุ้ยจะเป็นงามไหม แหนงอวบอวบจ้ะ เอาคือบ่ได้ มันจะเป็นงามกองไว้ข้างนอกค่ะพี่น้อง ตามมาเด็ดย่านเก็บบ่เบิดอยู่ มันเทื่อกองไว้หลายกระเดิน แหนงนี่บ่เอาค่ะมันหน่อย นี่จ้ะ ต้องใส่ถุงมือเนาะค่ะใส่ถุงมือพลาสติกค่ะบ่ได้ มันมีน้ำหมอกน้ำค้างเปียกถุงมือผ้า เบิดแล้วค่ะมองนี้ ตัวนี้ต้องเอามีดเนาะค่ะหรือว่าเสียมเนาะค่ะมาซับออกค่ะพี่น้องซับซับออกให้เบิดค่ะ ให้เพิ่นอ่าแทงแหนงอวบกว่าเก่าค่ะ สั่นแน่นะจ๊ะนี่ โอ้เสียดายเด้ นี่ค่ะอยู่ในในลึกๆพี่จ๊ะนี่มันโผล่ขึ้นมา บ่ถนัดปานใดจ้ะ ข้างหนึ่งถือกล่องข้างหนึ่งหัก ป๊าดนี่จ้ะ แหนงขาวขาวค่ะ อุ้ย แหนงขาวคักจ้ะนี่ น้อง นี่ค่ะ อ่าหักกันเลยจ้า ก่อนนี้ มาย่ามได้ก็ได้ย่ามนั่นค่ะ นี่ค่ะ เกิดอยู่กลางอย่างนี้เลย อุ้ยงอเลย งามจ้ะ รู้สึกว่าเพลี้ยแป้งจะเริ่มลงแล้วเนาะค่ะนี่ ต้องเอา ไฟ มาซุ้มๆนิดๆหน่อยๆจ้ะนี่ นี่จ้ะ อันนี้ยังสั่นอยู่ค่ะนี่เสียดาย จะเอาแหนงอวบเนาะค่ะนี่ จะเอาแหนงน้อยๆไว้ค่ะ เพื่อให้เพิ่นคายน้ำเลี้ยวออกมาค่ะ ฟังทางนี้บ่มีน้ำหดจ้ะพี่น้อง มันต้องได้ถือน้ำน้ำเพิ่นอยู่จ้ะนี่ ก่อน อาศัยว่าให้ไผ่คายออกมาจ้ะ เนาะค่ะก่อน งามคักจ้า อุ้ยแหนงเนี่ย อุ้ยแหนงงามแห้งนี่ค่ะ งามจ้ะ อุ้ย อุ้ยพี่จ้ะ อืม นอขึ้นแล้วค่ะ ขาวๆงามๆจ้า นี่ค่ะ ไปคู่จ้ะ พี่น้องป้าดเนียง ตาสะออนแห้งจ้ะ ขาวงามแห้งจ้ะพี่น้อง อุ้ย ก้อนนี้ค่ะ กำลังออกแหนงอีกแล้วค่ะรอบนี้ บ่บ่หลายค่ะพี่น้องหักกันเลยเนาะจ้า นี่ค่ะ เอาแหนงที่มันยาวๆก่อนเนาะค่ะเลือกแหนงที่ยาวๆ นี่ก็บ่คิดว่าจะออกคักปานนี้เนาะ คุ้มเฟื่องไว้แหนงขาวงามจ้ะ แหนงนิดหน่อยนี่กินบ่ได้ค่ะ หน่อยเกินไป มันแข็งจ้ะพี่น้อง ปอกบ่ได้จ้ะ นี่ค่ะหักออกเลยจ้ะนี่ เราก็เอามีดเนาะค่ะหรือว่าเสียม มาซับออกอีกจ้ะ นี่ค่ะมาแต่งออกให้มันเบิดค่ะพี่น้องให้มันแตกออกมาใหม่เนาะจ้ะ รอบนี้สาวมาเด็ดจะลองใส่ขี้ไก่เบิ่งค่ะก่อน เพราะว่าแหนงมันจะ ออกหลายแน่ หักกองไว้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ แหนงนี่บ่งามบ่งาม ใส่ได้บ่ นี่จ้ะ ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ลมเนาะค่ะมื้อนี้ลมเมื่อวานครึ้มเบิดมื้อค่ะ คือฝนจะตกนี่ค่ะ ดีใจไปทาแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะ ปาด ค่ะ งามจ้า อืมเต็มขู่เลย นี่เนาะค่ะ หล่นขู่แล้วค่ะพี่น้องก็บ่คิดว่าจะออกหลายปานนี้เนาะค่ะ นี่งามๆเลยจ้า ค่ะ ปาด นี่สาวประเด็กก็ต้องเอาไปซ่อมเนาะค่ะแพ็คใส่ถุง จะไปซ่อมอยู่บ้านเนาะจ้ะนี่ นี่ค่ะ ผลงานพี่น้อง จะพามาปิดคลิปแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากที่สาวประเดชพาพี่พาน้องหักแหนงหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ ก็จะพามาเบิ่งผลงานค่ะมื้อนี้ก็จะมีแหนงมีนอค่ะ นอกับบ่หลายนอเนาะค่ะพี่น้องก็นอบ่ใหญ่ปานใดค่ะก็พอดีแซ่บค่ะพี่น้องก็ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวพระเดชค่ะสำหรับคลิปนี้สาวพระเดชก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า